นะปรารถนาอยากจะขอพรในเรื่องอะไรนะครับ ก็เขียนก็ผูกลงไปในผ้าแดงนะครับ
วัดแจงเพชรบุรีครับ
เขียนได้ทั้งสองฝั่งสองด้านเลยนะครับ เมื่อเขียนเสร็จแล้วก็ไปจุดธูปกล่าวคำสักการะบูชานะและนำผ้าแดง
โอ้มีผู้คนมาสักการะ
ขึ้นไปที่ด้านหน้าองค์ปู่น้อมจิตอธิษฐานขอให้องค์ปู่นั้นทรงประทานพร
หลวงปู่พญานาคเยอะมากครับ ดูดิ
ในสิ่งที่หวังในสิ่งที่ขอ ให้สำเร็จสมประสงค์นะครับเสร็จแล้วก็ผูกเอาไว้ที่ด้านหน้าองค์ปู่นะตรงที่ทางวัดได้จัดเตรียมสถานที่ไว้ให้
สมปรารถนา สวยมากเลยครับ
นะครับเสมือนกับว่าเรานั้นก็ขอฝากตัวเป็นลูกเป็นหลานก็ขอผูกดวงไว้กับองค์ปู่ เพื่อให้องค์ปู่นั้นช่วยหนุนนำชักชูประทานพรสิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นมงคล ให้กับตัวเราและครอบครัวของเรานะครับเสร็จแล้วหลังจากนั้น ท่านอยากจะเดินชมรอบๆองค์ปู่หรือว่าเดินลอดใต้ท้ององค์ปู่นะก็เชิญตามอัธยาศัยเลยนะครับ
มาดูผู้คนพลังศรัทธา พญานาค สวยมากเลยนะครับ สูง สามสิบเอ็ด เมตร เดินลอด ใต้ท้องพญานาค เก้า จุดนะครับเดินจากข้างหลัง
ครับ สำหรับท่านที่สักการะขอพรองค์ปู่เสร็จแล้วนะก่อนจะไปใกล้จะกลับนะครับ ก็อย่าลืมแวะเวียนนะขึ้นไปไหว้พระประจำวันเกิดกันก่อน นะที่ด้านบนศาลาการประเรียนหลังใหญ่อาคารสีแดงนะครับ ที่ด้านบนศาลาการประเรียนหลังใหญ่นะก็จะมีพระประจำวันเกิดนะเป็นพระแก้วมรกตตรานาคปรก นะครับทั้งเจ็ดวันเจ็ดสีและก็ยังมีลูกนิมิตให้ท่านได้ร่วมทำบุญปิดทอง หรือว่าท่านอยากจะเสี่ยงใบเสี่ยงทีนะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะที่ด้านบนศาลาการประเรียนหลังใหญ่ได้เลยนะครับหรือว่าท่านใดนะอยากจะทำภารกิจส่วนตัวนะครับ ห้องน้ำห้องสุขา ก็จะมีสามจุดด้วยกันนะจุดที่หนึ่งก็จะอยู่ที่ ด้านท้ายศาลาการประเรียนหลังใหญ่นะส่วนจุดที่สองจะอยู่ที่ด้านท้ายของลานจอดรถ
สวยงามมากเลยครับ
นะครับส่วนจุดที่สามก็จะอยู่ที่ด้านข้างขององค์พ่อปู่นะครับ ใครจุดไหนสะดวกตรงไหนนะก็เชิญตามอัธยาศัยเลยนะสำหรับห้องน้ำห้องสุขานะครับ
สวัสดีครับ มาขอพรกันนะครับ ขออธิษฐาน ตั้งจิตอธิษฐานขอพร ขอให้รวยๆ เฮงๆ ปังๆ นะครับ <coughs> ปู่พญานาควัดแจงที่เพชรบุรีนะครับ สูง สามสิบเอ็ด เมตรนะครับ เดินลอดใต้ท้ององค์พญานาค เก้า ลอดนะครับ ภูเขาข้างหลังก็สวยเนาะ ถ่ายมาอย่างนี้สวยนะครับ ดูข้างหลังนะครับ ผู้คนเยอะมาก วันนี้วันอาทิตย์นะครับ ผู้คนก็เลยมาเยอะ เห็นไหมครับ ชายผ้าแดงเขียนชื่อนามสกุลแล้วก็ขอพร ขอโชคขอลาภนะครับ อยู่เพชรบุรีนะครับ ชื่อว่าวัดแจง ด้านหลังเป็นภูเขานะครับ ผู้คนมาที่นี่ก็คือมาขอพรนะครับ มาขอโชคขอลาภ มาขอโชคลาภ เห็นอาจารย์จ๋าไหม เห็นอาจารย์จ๋าไหม เหรอ อ่ะ โอเค สวยมากๆเลย สูงตั้ง สามสิบเอ็ด เมตร สวัสดีครับ อินฟินิกซ์ทักทาย สวัสดีครับ บ่าวสน สวัสดีครับ ชื่อวัดแจงนะครับ อยากไปเที่ยว วัดแจงอยู่เพชรบุรีครับ ตอนนี้ธนาอยู่เพชรบุรีครับ บัว เห็นอาจารย์จ๋าไหม โอเค สามสิบเอ็ด เมตรครับ สูงมากเลย ด้านหลังเป็นภูเขานะครับ
สำหรับท่านที่เดินทางมากับรถบัสนะท่านใดอยากจะทำภารกิจส่วนตัวนะครับ
ผู้คนมาเยอะมาก เขามาขอสักการะ มาขอโชคขอลาภนะครับ
ห้องน้ำห้องสุขานะด้านล่างจะมีอยู่สองจุดด้วยกันนะครับนะจุดที่หนึ่งจะอยู่ด้านท้ายของลานจอดรถ
โดยเฉพาะการเกี่ยวกับทรัพย์สินที่ดิน นะฮะ
นะครับจุดที่สองก็จะอยู่ที่ด้านข้างขององค์พ่อปู่
เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะครับ จะซื้อบ้านซื้อช่อง
ใกล้จุดทางธุดงค์ตรงนั้นนะครับ
หรือว่าขายบ้านขายช่อง
ท่านเดินตามอัธยาศัยเลยนะส่วนห้องน้ำห้องสุขานะ
เนาะ ก็มาขอพรที่นี่ ขอให้ข้าพเจ้า
ส่วนด้านในนั้น นะครับก็จะเป็นจุดที่เปลี่ยนเครื่องสักการะบูชาขอพรองค์พ่อปู่
มีที่อยู่อาศัย
ที่ทางวัดได้เตรี ไว้ก็จะมีธูปผ้าแดงและก็พานบายศรีนะครับ
ผู้คนเยอะมากครับ
นะ
สบายดีคุณธนาสวัสดีครับ
เรียนเชิญทุกคนทุกท่านเลยนะครับเข้ามาเพียงแค่สักการะบูชาขอพรองค์ปู่กันก่อน
สวัสดีครับคุณอาร์ต สูตรพัทยา
คนละหนึ่งชุดหนึ่งชุดเลยนะครับ
สวัสดีคุณพงษ์พัฒน์
ธูปคนละหนึ่งกำ ผ้าแดงคนละหนึ่งผืนนะทำบุญตามกำลังศรัทธานะจ๊ะส่วนธูปกับผ้าแดงส่วนพานบายศรี
ทำบุญแล้วก็ใช้ผ้าแดงนะครับ ในการผูกเนาะ
ก็ตามแผ่นป้ายเลยจ้ะนะร่วมทำบุญสมทบทุนสร้างอุโบสถกับทางวัด นะส่วนผ้าแดงก็เขียนชื่อกันก่อนนะปากกาอยู่ที่โต๊ะเลยนะครับ ผ้าแดงเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะของตัวท่านเองนะครับ
จังหวัดเพชรบุรีครับ คุณน้ำเหนือ อยู่จังหวัดเพชรบุรี
แล้วก็คำขอพรนะปรารถนาอยากจะขอพรในเรื่องอะไรนะครับ ก็เขียนระบุลงไปในผ้าแดงนะเขียนให้ทั้งสองฝั่งสองด้านเลย
เรามา อ่ามาชะอำนะครับ ขากลับก็มาไหว้
เมื่อเขียนผ้าแดงเสร็จแล้วก็ไปที่ธูป
เขามาขอโชคลาภนะครับ เพราะว่ามีคนถูกหวยรวยเบอร์เนาะ
กล่าวคำสักการะบูชานะก็นำผ้าแดงขึ้นไปที่ด้านหน้าองค์ปู่น้อมจิตอธิษฐาน
มีคนถูกลอตเตอรี่ นะฮะ
ขอให้องค์ปู่นั้นทรงประทานพรในสิ่งที่หวังในสิ่งที่ขอ ให้สมเร็จสมประสงค์นะครับเสร็จแล้วก็ผูกเอาไว้ที่ด้านหน้าองค์ปู่นะเพราะที่ทางวัดได้จัดเตรียมสถานที่ไว้ให้
กี่โมงแล้วครับพี่ สิบเอ็ดครึ่งยัง
นะครับซึ่งเหมือนกับว่าเรานั้นก็ขอฝากตัวเป็นลูกเป็นหลานมาขอผูกดวงไว้กับองค์ปู่
อ๋อยี่สิบครึ่งแล้ว งั้นสิบเอ็ดโมงครึ่ง อีกหกนาทีขอบคุณครับ
ให้องค์ปู่ช่วยนำคำชู ประทานพรสิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นมงคล
ไปต่อนะครับ
ให้กับตัวเราและครอบครัวของเราครับเสร็จแล้วหลังจากนั้น
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวส่งคลิปให้ดูนะครับ
ถ้าอยากจะเดินชมรอบๆองค์ปู่หรือว่าเดินลอดใต้ท้ององค์ปู่นะก็เชิญตามอัธยาศัยเลยนะ
ขอให้ทุกคนโชคดีเนาะสวัสดีครับ